99 ล้านนะครับ ก็แบ่งให้เพื่อนๆไม่ได้นะครับ มาดูกันช้าๆแล้วก็ชัดๆเลยนะครับสำหรับเหรียญกรุงสยามแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ จะให้ 99 ล้านนะครับ ก็ขายให้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะอย่างไรนะครับ เพราะอย่างไรนะครับ ต้องมาฟังเสียงนะครับ ตั้งใจเลยนะครับติจะเงียบแล้วนะครับ ชัดนะครับเพื่อนๆ ชัดนะครับ นี่ให้ฟังเสียงอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันเลยนะครับ1 2นี่ครับถึงจะสวยกันขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเสียงแบบนี้ครับขายไม่ได้แน่นอนนะครับ จะให้เท่าไหร่นะครับ ก็จะไม่ขายนะครับ เพราะเสียงแบบนี้เองนะครับ ให้เพื่อนๆทายนะครับ เสียงอย่างนี้เป็นเสียงอะไรนะครับทำไมนะครับถึงขายให้ไม่ได้นะครับ 99 ล้านก็ขายให้ไม่ได้ เพราะเหตุอันใดนะครับ เพื่อนๆที่รู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เสียงแบบนี้ครับ